สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูนะครับกับหลอดนะครับ jan 5654w นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวอัปเกรดนะครับของ หกเจหนึ่ง China นะครับสำหรับคนที่เอาเล่นหลอดนะครับ แล้วคุณต้องการนะครับอัพนะครับ หกเจหนึ่ง ที่ Make in China นะครับคือของประเทศจีนให้เสียงดีขึ้นครับ เราก็จะมาเล่นตัวนี้นะครับกับ Jan นะครับ 5654w นะครับ ก็ตัวนี้เป็น new old stock นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูตรงฐานรากคุณเห็นไหมครับว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ใสเยี่ยนก็คือมันเป็นของใหม่นะครับ แต่ว่ามันเป็นของสต็อกเก่านะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับสภาพให้มันได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เห็นไหมโอเคนะล็อตนี้ถือว่าเพี้ยนใช้ได้อยู่นะครับ ก็ได้ล็อตที่เป็นของดีอยู่นะครับ เห็นไหมตรงนี้เขียนคำว่านะครับ กับ Make in usa นะจ๊ะ เห็นไหมเห็นชัดไหมนี่แต่ว่าขั้วนะครับ คุณก็ต้องยอมรับได้นะครับ ว่าเฮ้ยมันไม่ใสอะ่ะ ก็มันของ New Old Stock นะครับ มันก็จะแบบว่านะครับ อยู่ในสต็อกมานานก็จะคุณภาพประมาณนี้ครับ สีจะคล้ำๆหน่อย แต่ว่าในเรื่องวัสดุคุณภาพเสียงก็จะดีกว่า หกเจหนึ่ง นะครับ เพราะตัวนี้ Make in usa โดยตรง แล้วก็เป็นเกรดของทหารนะครับ นี่จ้ะประมาณนี้ เห็นไหม โอเคล็อตนี้พี่อันถือว่าพี่อันได้ของแบบก็คุณภาพนะครับ ดีเลยครับผมไม่ได้เก่ามากก็ประมาณเนี้ยก็เพราะว่าถ้าเกิดของสภาพขนาดนี้นะครับกับ New Old Stock เราก็ถือว่าเราเรารับได้อยู่นะครับ โอเคครับ จบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ